สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรที่จะกันบ้างเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้ หาเงินซิลฮาแลนด์เชลซีจ่อจะโละ 3 แนวรุกระดมทุนเสริมทัพกว่า 90 ล้านปอนด์ โดยเชลซีนั้นกำลังตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะขายคารามัสันโอดอย ฮาคิมซีเยส และก็แทมมี่อับราฮัม 3 แข้งตัวรุกออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อจะแลกกับการเงินค่าตัวรวมกันถึง 90 ล้านปอนด์เพื่อเอาไว้ใช้ล่าแนวรุกคนใหม่เข้าสู่ทีม โดยก่อนหน้านี้ทางโทมัสทูเคิลนะฮะผู้จัดการทีมของเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต้องการปรับปรุงแนวรุกของทัพสิงห์บลูโดยต้องการจะดึงตัวเออร์ลิงบาลฮาแลนด์ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์เข้ามาเสริมทีมแต่ติดปัญหาตรงที่ทางบริษัทดอร์ทมุนด์นะฮะตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 150 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ทำให้ทางเชลซีนั้นเตรียมที่จะปล่อยตัวนักเตะบางรายออกไปเพื่อจะหาเงินเอาไว้ใช้เสริมทัพโดยมีนักเตะที่อยู่ในข่ายปล่อยตัวประกอบไปด้วยคารัมฮัสซันโอดอยไปอีกชาวอังกฤษฮาคิมซีเยสตัวรุกชาวโมร็อกโกและก็แทมมี่อับราฮัมดาวยิงชาวอังกฤษออกจากทีมไป หากเชลซีสามารถปล่อยตัวของทั้ง 3 แข้งออกจากทีมได้คาดกันว่าจะได้เงินประมาณราว 90 ล้านปอนด์เพื่อนำไปสมทบทุนเอาไว้ใช้การล่าตัวเออร์ลิงบาลฮาแลนด์ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์เข้ามาเสริมทัพกันต่อไปนั่นเองครับ เป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรดีลของฮาแลนด์กับทางเชลซีในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลุยเกาโชต่อเลยชิรูบอกลาเชลซีจอจะซบมิลานแล้ว โดยทางโอลิเยชิรูนะผมกองหน้าจอมเก่าทีมชาติฝรั่งเศสโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวอำลาเชลซีก่อนจะเตรียมตัวเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเอซีมิลาน โดยเงินที่ทางโอริเยชิรูนะผมกองหน้าร่างโย่งของทางสิงห์สงครามเชลซีสัญชาติฝรั่งเศสได้ออกมาประยาวโพสต์ผ่านสื่อทวิตเตอร์ถึงแฟนบอลเชลซีทุกคนโดยได้ออกมาขอบคุณสโมสรเพื่อนร่วมทีมและก็แฟนบอลทุกคนที่หนุนหลังเขามาโดยตลอดโดยมีข่าวมาว่าใกล้จะได้ย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานในเร็วๆนี้ โดยที่สกายสปอร์ตอิตาเลียนะครับผมได้ออกมารายงานมาว่าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เดินทางไปยังลามดอนตอนนิน่าคลินิกเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับการตรวจร่างกายก่อนจะได้เซ็นสัญญากับทางมิลานหลังผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยและกองหน้ารายนี้ก็ใช้ทวิตเตอร์ส่วนตัวสำหรับการขอบคุณสโมสรเก่าเป็นการล่วงหน้ากันเลยทีเดียว โดยชิลูคนนี้ได้ออกมาเปิดเผยมาว่าถึงทุกคนที่เดอะบลูถึงเพื่อนร่วมทีมของผมโค้ชของผมทุกคนถึงทั้งสโมสรขอบคุณมากเลยนะสำหรับช่วงเวลาที่พิเศษเหล่านี้ผมกำลังเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ด้วยหัวใจที่สดใสและมีความสุข ชนะของเราในศึก FA คัพยูโรปาลีกและก็แชมเปี้ยนลีกนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากสำหรับทางชิรูนั้นย้ายจากทางอาร์เซนอลมาอยู่กับทางเชลซีเมื่อปี 2018 และก็วนเวียนอยู่ในทีมตัวจริงและสำรองมาตลอด 3 ซีซั่นกับทางเชลซีโดยลงสนามรับใช้ทีมไปแล้วกว่า 119 นัดซัดไปทั้งหมด 39 ประตูไม่สีเสื้อของสิงห์รามเชลซีส่วนในศึกยูโร 2020 ครั้งล่าสุดนั้นต้องตกเป็นสำรองของทางคาริมเบนเซม่าในทัพฝรั่งเศสและก็ลงสนามไปเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นเป็นว่างานนี้ก็ say goodbye นะครับผมชิรูโชคดีโชคดี เรามาข่าวต่อมากันกันครับ โคเผยโคตรเกลียดเกมเจอกับทาง Liverpool ตอนเล่นกับทางมูรินโญ่ โดยงานที่ทางโจโคเปิดอกสมัยที่เขานั้นเล่นกับทางเชลซีในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ตนนั้นไม่ชอบเวลาที่เจอกับทาง Liverpool แม้แต่นิดเดียวเพราะทั้งสองฝ่ายมักจะเน้นเล่นเกมรับเพื่อดูเชิงกันเป็นหลักพร้อมบอกว่ามูรินโญ่นั้นทำให้นักเตะเชลซีรู้สึกเกลียดคู่ต่อสู้มากกว่าเดิมอีกนะ โดยทางโจโคอดีตปีกชาวอังกฤษนะผมยอมรับว่าตนนั้นเกลียดเกมสมัยที่เชลซีในยุคของโชเซ่มูรินโญ่เจอกับทาง Liverpool เอามากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่เน้นแท็กติกและก็เอาแต่เน้นเกมรับเอาไว้ก่อนเพื่อดูท่าทีของอีกฝ่ายเป็นหลักนั่นเองโดยโคนั้นเคยได้รับการยกย่องมาว่าเป็นนักเตะชาวอังกฤษที่มีเทคนิคดีที่สุดในยุคของเขาซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นเคยได้อยู่กับทั้งเชลซีและก็ Liverpool แต่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในช่วงที่เล่นอยู่กับทางสิงห์สงครามเชลซีมากกว่าอย่างเช่นการได้แชมป์ลีก3สมัยและก็แชมป์ FA คัพ2ครั้งเป็นต้นซึ่งตอนอยู่กับทางเชลซีนั้นเขาก็เคยได้ร่วมงานกับทางมูรินโญ่อีกด้วย โดยคนนี้ได้กล่าวระหว่างตอนไปร่วมรายการพอดแคสต์ของเจมี่คาร์เกอร์อดีตยอดกองหลังของทาง Liverpool มาว่าการดวลกับทาง Liverpool นั้นถือเป็นเกมที่แย่ที่สุดนะพวกเราเองก็เป็นทีมที่แย่ที่สุดที่พวกนายเคยโดนด้วยเหมือนกันเกมที่พวกเราเจอกันเองเป็นเกมที่ห่วยแตกโคตรๆเลยนะว่าไหมคาบรามันเป็นเกมที่น่าเบื่อที่สุดเลยแน่นอนเพราะเรานั้นเอาแต่เน้นตั้งรับดูเชิงกันท่าเดียวคนเดียวที่จะสนุกกับเกมนั้นก็คงจะเป็นพวกจอมแท็กติกชาวอิตาเลียนนั่นแหละครับ ฉันเกลียดเกมที่เราเคยเจอกันในช่วงนั้นโคตรๆเลยมันไม่มีช่องว่างให้เล่นเลยส่วนเกมก็เตะๆหยุดๆอยู่ตลอดหมายถึงมีการตัดฟาวล์อยู่บ่อยครั้ง มันเป็นเกมที่แย่มากเลยนะฉันจำไม่ได้เลยว่าเคยรู้สึกสนุกกับเกมแบบนั้นแม้แต่นิดเดียว อดีตแข้งชาวอังกฤษเสริมเพิ่มเติมอีกว่ามูรินโญ่นั้นปลุกเร้าให้นักเตะเชลซีลงเล่นแบบที่มีความรู้สึกเกลียดชังทีมคู่แข่งมากยิ่งขึ้นหลังจากก่อนหน้านั้นเหล่าแข้งเชลซีมีท่าทีเป็นมิตรกับนักเตะนะฮะ ของทีมคู่ต่อสู้พอสมควร เชลซีเคยเป็นทีมแบบคนนิสัยดีก่อนหน้าที่ทางโชเซ่ มูรินโญ่จะเข้ามาใช่ไหมล่ะ เราเคยมีบาร์สำหรับการให้นักเตะไปเฮฮากัน นักเตะของทีมคู่แข่งเคยไปเที่ยวกับเราอย่างร่าเริงตอนกลางคืนในกรุงลอนดอนอีกด้วยนะ เราเป็นทีมที่ชิลกันมากๆ และโชเซ่ก็มองถึงเรื่องนั้น เขาเคยพูดว่าฉันอยากทำให้พวกแกเป็นทีมที่เลวร้ายที่สุดที่บรรดาคู่แข่งต้องเจอ และทุกคนก็ต้องเกลียดขี้หน้าฉัน ผู้จัดการทีมน่ะเหรอปลุกกระแสให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็คอยตามเขานั่นไง นี่นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ทางโจโคได้เปิดอกขนาดนี้ ถือว่าเป็นเกมที่โคตรน่าเบื่อ อะไรประมาณนี้กันเลยทีเดียว เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไม่ใช้ขอได้ไหม อาร์เซนอลสนใจจะคว้าแทมมี่อับราฮัมเสริมตัวเลือกในแดนหน้า โดยสำนักงานข่าวเทเลกราฟรายงานมาว่าอาร์เซนอลสโมสรจากทางศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวแทมมี่อับราฮัมกองหน้าของทางเชลซีไปเสริมทัพ โดยรายงานระบุเลยว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลกำลังมองหาตัวเลือกตำแหน่งกองหน้ามาเพิ่มเติม หลังจากที่ปัจจุบันปีแอร์เอเมริกโอบามิยอง และก็อเล็กชองลากาเซตนะฮะอายุเกิน 30 ปีกันหมดแล้ว โดยจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้พวกเขานั้นอยากได้ตัวเลือกกองหน้าที่มีอายุน้อยกว่าทั้งสองคน โดยมองไปที่แทมมี่อับราฮัมดาวเตะสิงห์สงครามเชลซีนั่นเอง ซึ่งมีการเปิดเผยแล้วว่าเชลซีกำลังเดินหน้าขายหัวหอกรายนี้ออกจากทีมอยู่เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะหาทุนมาใช้สำหรับการซื้อตัวเออร์ลิง บราลด์ ฮาแลนด์กองหน้าของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเอง เป็นว่างานนี้ถ้าไม่ใช้อาร์เซนอลก็ขอกันแล้วกันครับ ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางทูเคิลนั้นจะขายจริงๆไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คุนเด้เลือกแล้วอยากซบทีมไหนในกรุงลอนดอนมากที่สุด โดยกันที่หากทางชูคูเด้ประกันหลังชาวฝรั่งเศสของทางเซบีย่าย้ายมาค้าแข้งในศึกฟุตบอลอังกฤษเขาคนนี้ต้องเล่นกับทางเชลซีมากกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์จากการรายงานของ Daily Express โดยหนังสือพิมพ์ดังอ้างมาว่าอาร์สนะผมระบุมาว่าคุนเด้นั้นจะย้ายออกจากทางเซบีย่าด้วยเหตุผลด้านกีฬา ซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นที่ลงเล่นในศึกยูโรเปียนคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลหน้าไม่เข้าข่ายพัฒนาการของธรรมชาติของเขา โดยนักเตะวัย2ปีรายนี้อยากจะลงเล่น1ใน2รายการสูงสุดของยุโรปมากกว่า ซึ่งที่ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ระดับที่ 3 ซึ่งจะเริ่มต้นในช่วงซีซั่นที่จะมาถึง โดยสิ่งดังกล่าวทำให้ทางเชลซีและก็แมนยูนั้นนำหน้าสเปอร์ในการแย่งลายเซ็นของชูคุนเด้คนนี้ โดยคุนเด้เนี่ยลงสนามในช่วงครึ่งหลัง เกมที่พวกเรานั้นบุกเยือนเซบีย่าในแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทีมชาติฝรั่งเศสจากการแข่งขันยูโรที่เพิ่งจบไป โดยได้ลงสนามไปแล้ว1นัด เป็นตัวจริงช่วยชาติเสมอกับทางโปรตุเกสไป 2-2 โดยงานนี้ทาง The Express นะฮะผมได้เผยมาว่าแข้งรายนี้เป็นเป้าหมายของยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายสโมสร และก็มีข่าวลืออย่างหนักกับทางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในหน้าร้อนนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ